ว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้เก๋งเล็กมิตซูบิชิแอททราจงวดผ่อนห้าพันบาทตลอดสัญญารถปีใหม่ไม่น้อย ไม่สี่หมื่นโล เงินเดือน แปดพัน เก้าพัน จัดไปครับผม สวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่าพ้อกับเสี่ยยะทั้งที่ลูกค้าต้องได้รถดี รถงาม รถสวย ไปแลนกายเงินกายค่ำเข้าบ้านครับผมมิตซูบิชิแอคทราจปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวท็อปพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้จอติดให้ไมล์สี่หมื่นโล กุญแจรีโมท รถบ้านสวยๆ สภาพงามๆครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียว โอ้โห สวยๆ เบาะภายนงภายในใหม่ๆ แต่ว่ายังบ่ทันได้ล้างอ่ะเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม ดากเดิมท้ายเดิมน็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะ นี่บอกแม่แรงคู่มือยางอะไรมีครบยางอะไรบ่เคยลงลงดิน รถบ่เคยติดกงติดแก๊สรถบ่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสังเกตตะคงตะเข็บเดิมๆหมดจากโรงงานเสี่ยยะรับประกันให้การันตีให้ครับพี่น้องครับผม สวยๆ กับมิตซูบิชิแอคทราจคันนี้อ๋อเบื้องของเครื่อง นี่หน้าเดิมเครื่องเดิมน็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะขั้นหน้าเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนอยู่ สติกเกอร์มอกอยู่ แบตเตอรี่สวยๆ ใหม่ๆ กับมิตซูบิชิแอคทราจ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด ราคาขายถูกๆเลยครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท พี่น้องมักพี่น้องชอบ แคปหน้าจอเสี่ยยะ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยังบ่พอรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน สิบสอง เดือน เอาไปแลนตั้งโตครับ ปีแรกผ่อนงวด สามพันเก้าร้อย บาท หลังจากนั้นงวดผ่อน ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบ รับชมเสี่ยยะจากจังหวัดอีหยังแน่ คอมเมนต์บอกมา เดี๋ยวเสี่ยยะซุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว